สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับบ่าวก้องพนมไพร กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน มื้อนี้มาอยู่ที่สวนวนาเกษตรพินแคน ทุเรียนดงเป็ดกาเช่นเคยครับพี่น้อง มาติดตามความคืบหน้าการเจริญเติบโตของทุเรียนภาคอีสาน ทุเรียนพนมไพร ทุเรียนร้อยเอ็ดนะครับ กะต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับพี่น้อง กะระยะการเติบโตก็ 1 ปีกว่าๆ นะครับ ปีกว่าๆ กะมีต้นงามต้นบ่งามนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งนี่ ใบเหลืองๆ แบบนี้น่าจะเป็นราน้ำค้างหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ บ่ได้เข้าสวนมาสังเกตอาการหลายมื้อนะครับ เห็นใบเหลืองแบบนี้ก็น่าจะเป็นราน้ำค้างเนาะพี่น้อง หรือว่าอาจารย์กูรูทุเรียนพอจะให้ข้อมูลได้ก็ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ย่างมาเลาะ ทุเรียนปีหนึ่งโดยรวมนะครับ ก็บ่ทันมีต้นใดตายเด้อพี่น้อง แต่ว่าหากไม่ตายแต่ไม่โต <laughs> ลักษณะแบบไม่ตายแต่ไม่โต เนี่ยครับ มันหลั่งๆ จั่งใดดอก คันเป็นภาษาบ้านเฮา หรือว่าจะเป็นนำธาตุอาหารบ่นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับธาตุอาหารบ่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตละนะครับ สองแถวนะครับ สองแถวนี่ ตัวนี้ก็เพิ่งได้รับการฟื้นฟูจากการโดน <coughs> ขออภัยครับ เพลี้ยไฟเขาทำลาย ก็สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ การปลูกทุเรียนมันบ่แม่นเรื่องยาก บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง แต่ว่าเราต้องใส่ใจ นี่ครับ ก็ยังสงสัยอยู่ ก็ยังแปลกใจอยู่นะครับว่า เป็นหยังใบทุเรียนคือโลน บ่สามารถเก็บรักษาใบได้ ใบอ่อนได้นะครับ ก็เลยสงสัยว่า หรือว่าเฮาให้ปุ๋ยระยะเดือนชนเดือนหลายเกินไปบ่นะครับ เฮ็ดให้ทุเรียนเพิ่นมีอาการดินเค็ม ทิ้งใบสลัดใบ นี่ครับ ทุเรียนปีหนึ่ง ทุเรียนดงเป็ดกา ความสูงก็อยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งครับ เมตรหนึ่ง ก็สูงกว่าเก่าอยู่ เมตรกว่าๆ เมตรยี่ สูงกว่าเก่าอยู่หลายเติบ ต้นที่เขาเจริญเติบโตได้แข็งแรงได้ก็นี่ครับ ก็น่าชื่นใจอยู่ ต้นที่เขาเจริญเติบโตได้ ความสูงก็อยู่ที่เมตรกว่าๆ เมตร 20 เมตร 30 นะครับ นี่คือต้นที่เขาเจริญเติบโตได้ แต่ว่าต้นใดที่เขาลังๆ แน่นะครับ แต่ว่าโคก มาเบิ่งโคกของสวนบ่าวก้องก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ บ่ใหญ่ ฐานโคกบ่ใหญ่ บ่สูง แต่ว่ารุ่นนี้บ่สูง แต่ว่ารุ่น 3 น่ะสูง ก็เลยมีปัญหาเรื่องของระบบราก รากลอย รากหากินบ่ได้ ก็เลยบ่มีการเจริญเติบโต เดี๋ยวจั่งไปแก้ไขกันนะครับ นี่มันก็สามารถใหญ่ได้เด้พี่น้อง ใหญ่ได้ ก็ถือว่าปลูกรอดได้ แต่ว่าใหญ่แบบช้าๆ ช้าๆ แต่ว่าต้นนี้นี่มีปัญหาแน่นอน แก้ดินให้ก็แล้ว แก้ดินแล้วก็แล้ว ระบบรากมีปัญหา รากบ่เดิน รากบ่ไปบ่มา กำลังจะเข้าห้อง ICU นะครับ เช้านี้ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศ การชมทุเรียนดงเป็ดกา รุ่น 2 นะครับ บริเวณสวนก็จะรกแน่ บ่ทันได้ตัดหญ้าไปให้งัวนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มทอดยอด แทงหางปลาทูออกมานะครับ แทงหางปลาทูออกมาแบบนี้ก็ถือว่า ภาษาทุเรียนเขาเรียกว่ารากเดินได้นะครับนะ กะเช้านี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาติดตามการเจริญเติบโตของทุเรียนดงเป็ดกานะครับ ทุเรียนภาคอีสานบ้านบ่าวก้องพนมไพรนี่ละ จะรอดหรือไม่รอดก็ดูกันยาวๆ ลุ้นกันยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณที่พี่น้องให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ การพัฒนาทุเรียนภาคอีสานไปนำกันนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ก็คงต้องไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจเช่นเคยครับ ด้วยการกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวก้องพนมไพรในการจัดทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ